สวัสดีครับ โบโบมาแล้วครับผม วันนี้ขอเสนอเรื่องของถังขยะ4 สีมันคืออะไรนั้น เรามาฟังไปพร้อมกันเลยนะครับ เช้าวันจันทร์ คุณครูแอนเดินเข้ามาในห้องเรียนดวงดาว พร้อมถุงใบใหญ่อันหนึ่งข้างใน มีขวดน้ำพลาสติก กล่องนมเปล่า เศษกระดาษ กล้วยเปลือกดำ และถุงขนม เด็กๆ มองกันงงงว่า คุณครูเอาขยะมาทำไม คุณครูแอนยิ้มอย่างอบอุ่น แล้วพูดกับเด็กนักเรียนว่า
วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องการแยกขยะกันนะจ๊ะ
จากนั้นคุณครูแอนก็หยิบถังขยะ4ใบออกมา วางเรียงไว้หน้าห้อง แต่ละใบมีสีต่างกัน พร้อมรูปภาพแปะไว้ หลังจากนั้นคุณครูแอนได้มองหน้าเด็กๆ แล้วพูดขึ้นมาว่า
เด็กๆ คะ ใครอยากลองแยกขยะดูบ้างไหมคะ ยกมือขึ้นได้เลยคะ
หนูนิดยกมือคนแรกแล้วเดินมาหยิบกล้วยเปลือกดำทิ้งใส่ลงในถังสีเขียวที่มีป้ายเขียนว่าที่ใส่เศษอาหารและขยะเปียก แล้วหนูนิดพูดว่า
กล้วยเปลือกดำเป็นเศษอาหาร ต้องใส่ถังสีเขียวค่ะ
เพื่อนๆปรบมือให้กับหนูนิดกันทุกคน หลังจากนั้นตูนที่นั่งหลังห้องก็ยกมือบ้าง ตูนหยิบกล่องนมขึ้นมา แล้วใส่กล่องนมลงไปในถังสีเหลืองที่มีป้ายเขียนว่าที่ใส่ขยะรีไซเคิล คนถัดไปคือน้องไม้ก็หยิบกระดาษวาดรูปที่ใช้แล้วมาใส่ถังสีฟ้าที่มีป้ายเขียนว่าที่ใส่กระดาษ คนต่อไปคือโจก็หยิบถ่านไฟฉายเก่าใส่ลงในถังสีแดงที่มีป้ายเขียนว่าที่ใส่ขยะอันตรายอย่างมั่นใจ พร้อมกับยืนยิ้ม เด็กๆต่างพากันเดินออกมาจากโต๊ะเรียนมาผลัดกันหยิบของใส่ตามสีถังที่ระบุประเภทของขยะอย่างสนุกสนาน เด็กๆทุกคนสนุกกับการเรียนรู้เรื่องการแยกขยะ คุณครูแอนจึงพูดสรุปว่า
ถ้าเราช่วยกันแยกขยะอย่างถูกต้อง โลกของเราก็จะสะอาดขึ้น และขยะบางอย่างยังนำกลับมาใช้ใหม่ได้ด้วยนะคะ 1. ถังสีเขียวสำหรับใส่เศษอาหารและขยะเปียก เราสามารถนำไปทำเป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้ได้นะคะ 2. ถังสีเหลืองสำหรับใส่ขยะรีไซเคิล เช่น ขวดน้ำ กล่องนม สามารถนำไปรีไซเคิลทำเป็นโต๊ะเก้าอี้ได้นะคะ 3. ถังสีฟ้าสำหรับใส่กระดาษ เราสามารถนำไปรีไซเคิลทำเป็นกระดาษใหม่ได้นะคะ 4. ถังแดงใส่ขยะอันตราย เช่น ถ่านไฟฉาย ปัจจุบันมีกล่องรับทิ้งถ่านไฟฉายอยู่ตามห้าง ร้านทั่วไป เขาจะนำไปรีไซเคิลอย่างถูกวิธี แล้วจึงนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องเล่าของโบโบ้ในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้โบโบ้ด้วยนะครับ